สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Big Bike ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับทำไมถึงต้องเปลี่ยนเองนะครับ เพราะว่าบ้านผมเนี่ยก็อยู่ไกลศูนย์บริการนะครับ แล้วก็เวลาไปที่ศูนย์บริการเนี่ยเขาจะคิดค่าแรงค่อนข้างแพงนะครับ อาอาจจะต้องเสียเวลาเป็นวันเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปถึงได้ทำเลยด้วยนะครับ จะต้องไปต่อคิวอีก เผลอๆเสียเวลา ทั้งวันนะครับ เอาจริงมันก็ไม่ได้ยากนะครับ ขอแค่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันครบนะครับ ซึ่งก็มีไม่กี่อย่าง เดี๋ยวจะไล่ให้ดู โอเค มาดูกันเลยครับว่าในกล่องเนี้ยเก้าร้อยกว่าบาทได้อะไรบ้าง โอเค ได้ น้ำมันเครื่องโมตุน ขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับ นี่นะ โอเค แล้วก็จะได้ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ยี่ห้อ Wix ลองแกะดูเลยนะครับ โอเค Made in China นะครับของจีน โอเค วางไว้ก่อน แล้วก็อันนี้เป็นของแถมนะครับ เขาแถมมาเป็นเป็นน้ำยาล้างโซ่นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ในการที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองนะครับ อันดับแรกเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันเครื่องนะครับสำหรับรถบิ๊กไบค์ในรุ่นของผมเนี่ยน่าจะใช้อยู่ สองจุดหก ลิตร อุปกรณ์ต่อไปก็คือไส้กรองนะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราต้องสั่งซื้อแยกนะครับ ตัวนี้อาจจะใช้ตัวเก่าก็ได้นะครับ อันนี้มันคือแหวนรองน็อตนะครับ เป็นของศูนย์ Honda นะครับ ก็รหัสก็ตามนี้เลยครับ ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นกลวยน้ำมันทั่วไป อันนี้จะเป็นชามนะครับเขาเรียกว่าชาม ชามเอาไว้สวมสวมตัวกรองนะครับ ก็คือตัวกรองตัวนี้นะครับ มันจะเข้าเข้าบล็อกกับตัวชามพอดีนะครับ ก็จะช่วยให้เราหมุนหมุนกรองได้ง่ายขึ้นนะครับ จริงๆไอตัวชามตัวนี้นะครับ ต้องดูเบอร์ให้ดีๆนะครับสำหรับรถบิ๊กไบค์เนี่ย โดยเฉพาะ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ เนี่ยจะใช้เบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับเนี่ยฮะต้องดูเบอร์ให้ดีนะ แล้วก็อันนี้ก็คือด้ามนะครับ ด้ามประแจก็คือเอาไว้ใส่กับชามนั่นเองเนี่ยประกอบเข้ากับชามจบแล้วโอเค แล้วก็ประแจนะครับ อันนี้ใช้เบอร์ สิบสอง นะครับ เบอร์ สิบสอง เอาไว้ถอดน็อตน้ำมันเครื่องนะครับ ลืมไปอีกชิ้นหนึงนะครับ อันนี้ก็คือถาดรองสีเก่านะครับ ผมจะเอามาไว้รองน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า ก็เลยเตรียมไว้สองอันเอาไว้สลับกัน อันนี้คือน็อตที่เราจะถอดนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใช้เบอร์ สิบสอง นะครับคลายน็อตตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องมันก็จะไหลลงใส่ถาดรองของเรานะครับ โอ้โห ดำปีเลยครับ น่าจะปีหนึ่งแล้วมั้งครับ เพราะว่ารถไม่ค่อยได้ขับนะครับ นานๆขับที มาดูมุมนี้จะเห็นว่า น้ำมันเครื่องมันยังไม่หมดนะครับ มันยังไหลอยู่ ก็ปล่อยมันไหลไป เนี่ยฮะ ถาดรองสีเห็นไหมฮะ ถาดรองทาสีเนี่ย ใส่น้ำมันเครื่องได้พอดีครับ ไม่ล้น ตอนนี้ น้ำมันเครื่องก็ ไหลออกแทบจะเกือบหมดแล้วนะ ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วนะครับ อาจจะมียังเหลือนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะ ช่างมัน เช็ด คราบเดิมออก กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็สวมชามเข้าไป ก็จะมีน้ำมันเครื่องที่เหลืออยู่ที่กรองด้วยนะฮะ อันนี้ โอเค นี่เป็นน้ำมันเครื่อง นี่ครับ หลังจากที่ เราถอดกรองออกไปแล้วนะครับ <coughs> แล้วก็เอากรองตัวใหม่มา แกะพลาสติกที่อยู่ด้านบนมันออกก่อนนะครับ ให้เราใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปก่อนนะครับ ใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปในกรอง ครับ โอเค ใส่ให้พอดีพอดีนะครับ จากนั้นก็เอาน้ำมัน มาทาโอลิง นะครับ มาทารอบๆขอบโอลิง ใส่กล่องใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ ขันน็อตปิดนะครับ ขันน็อตปิดรูเดิม โดยใช้น็อตนี่นะอันนี้คือน็อตเดิมนะครับ น็อตตัวเดิมเบอร์สิบสองนะครับ อันนี้คือแหวนใหม่ แหวนใหม่ที่เราสั่งมานะครับ สั่งมาจากเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ตัวละสิบบาทนะครับ เฉพาะตัวแหวนเนี่ยตัวละสิบบาท นั้นแล้วก็ โอเคครับ ตึงมือเรียบร้อยแล้ว อันนี้ถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือขั้นตอนการ เติม น้ำมันเครื่องนะครับ ใส่กรวยเข้าไปก่อน จากนั้นก็ ค่อยๆเทน้ำมันลงไปนะครับ ทีนี้เราจะมาวัดดูนะครับว่า น้ำมันที่เราเติมเข้าไปเนี่ย มัน มันได้ขีดมันหรือยังนะครับ โอเค เราปิดฝา ขันแค่ให้ตึงๆมือนะครับ โอเค พอแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ เปิดสวิตช์สตาร์ทรถดูนะครับ สตาร์ทรถดูเครื่อง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง รถ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ เรียบร้อย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ